เมื่อคืนก็สมุทรปราการ วันนี้สมุทรปราการอีกแล้วนะคะ มีเหตุก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายตำรวจค่ะ แล้วก็ใส่หมวก แต่งตัว รถจักรยานยนต์ มีไซเรน มีโลโก้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย ไปเรียกตรวจคนเมา ซึ่งคนเมาเนี่ยไม่ได้ขับรถมานะคะ แต่เดินมาค่ะ เขาเรียกตรวจทำไม แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ
อยากตายว่า
ยิงปืนด้วยนะคะคุณผู้ชม และดิฉันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคนเมาที่เขาเรียกตรวจเนี่ยเดินมานะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปากซอยอภิชาติตำบลสำโรงเหนือค่ะ อยู่ที่สมุทรปราการ ผู้เสียหายเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบห้า ปี เขาบอกว่าเขาตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนจนเมา ทีนี้มันหิวค่ะ ก็เลยเดินมาที่ปากซอย แล้วเนี่ยก็มาเจอผู้ชายคนนึงแต่งกายคล้ายตำรวจสายตรวจ ขี่รถจักรยานยนต์ติดไซเรนมาแบบนี้ เข้ามาถามเขาว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยไหนขอตรวจบัตรหน่อยสิเขาก็เลยเอาบัตรประชาชนให้ดู ก็ยังถูกถามต่อนะคะว่าเมาปะเนี่ยไปเมาอะไรมา ตัวเองก็เลยบอกว่าผมจะไปกินข้าวมันไก่ เท่านั้นล่ะค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เราได้เห็นไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้ ทั้งชักปืนออกมาตบหัวเตะต่อยแถมมีการยิงปืนเข้าที่เท้าของเขาด้วย จับมือไพร่หลังใส่กุญแจมือด้วยนะคะ หาว่าตัวเขาก่อความเดือดร้อนรำคาญ แล้วคุณผู้ชมตรงนั้นน่ะก็มีคนนั่งกินข้าวมันไก่อยู่คนขี่รถผ่านไปผ่านมา หลายคนก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ เพราะมองว่าคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุค่ะ
และพวกเขาขี่มาบอกมีปัญหาอะไรเหรอ มีปัญหาผม
ไม่ไม่พี่โดนยิงตรงไหนโดนยิงวะ
นี่ไง
ก็ยิงเท้า
เอ้ากูอยากจะเดี่ยวกับมันหน่อยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ขอหน่อย
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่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 อย่าเพิ่ง
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
ไม่เดี๋ยวพี่จะโดนอย่างอื่น
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
พี่โดนอย่างอื่น
ไหม
อย่างเงี้ยพี่
เอ้า
นั่งก่อนพี่นั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ก็ผมบอกเขาแล้วว่าผมจะไปกินข้าวมันไก่
อ่า
นี่แหละค่ะพลเมืองดีหลายคนก็เลยพยายามที่จะเข้ามาช่วยกันห้ามนะคะกันผู้เสียหายออกมาเพราะเห็นว่าผู้ก่อเหตุเขามีปืนแล้วหลังจากนั้นตำรวจตัวจริงมาค่ะตำรวจสภ.สำโรงเหนือเข้ามาระงับเหตุนำผู้บาดเจ็บไปโรงพักนะไปโรงพักชาวบ้านก็เลยงงว่าเอาตกลงแล้วใครเป็นผู้เสียหายทำไมถึงไม่คุมตัวชายที่ยิงปืนไปโรงพักด้วยผ่านมาหนึ่งวันตำรวจยืนยันแบบนี้บอกผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นอาสาตำรวจในพื้นที่แต่อย่างใดแล้วถามว่าอุปกรณ์ปืนเปินอะไรทั้งหลายเขาหาซื้อมาเองค่ะและตรวจสอบปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่มีทะเบียนด้วยทีนี้ยิ่งงงกันใหญ่อะแล้วทำไมพี่ถึงไม่จับเขาไปด้วยละวันนั้นปรากฏว่าแม่ของผู้บาดเจ็บบอกนะคะว่าลูกแม่เนี่ยทำงานเป็นไรเดอร์คืนนั้นก็ยอมรับแหละว่าลูกกินเหล้ากับเพื่อนจนเมาแล้วก็หิวข้าวก็เลยเดินออกมาเพื่อที่จะมากินข้าวมันไก่ก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกแม่ค่ะ
แม่ไม่เชื่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นเห็นในคลิปขนาดนั้นแม่ไม่เชื่อแน่นอน
อืม
แม่ไม่เชื่อว่าไม่ใช่อาสาไม่ใช่ตำรวจ
อืม
ถ้าไม่ใช่จะมีรถของตำรวจมาได้ยังไงและจะมีหมวกอาสาได้ยังไงและจะมีหมวกอย่างนั้นได้ยังไงและจะมีป้ายแต่ขนาดนั้นหรอมันก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วอะที่อยากจะเอาเรื่องเพราะอะไรถ้าเกิดเขาไปทำกับบุคคลคนอื่นคุณอย่างนี้นะขนาดในคนเยอะแยะเขากล้าทำขนาดเนี้ยถ้าเกิดไม่มีใครเห็นเลยเขาไม่ยิงตายแล้วหรอ
อืม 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 คือแม่ไม่เชื่อนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะไม่เกี่ยวอะไรกับตำรวจ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรทั้งหลายอย่างที่บอกว่ามันมีตราสัญลักษณ์ตราโล่อะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ แต่ว่าอย่างไรล่าสุดตำรวจยืนยันนะคะ ว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุรับสารภาพแล้วค่ะ ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี ตอนนี้เดี๋ยวรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง และก็ต้องดูว่าจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ก่อเหตุด้วยหรือไม่ ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ